สวัสดีค่ะ นี่มิติใหม่แห่งการไลฟ์ในเวลา 11 โมง เกือบ 45 อันแน่ทำงานอยู่และแอบดูหรือเปล่า <laughs> วันนี้นะคะ ครูเงาะอยากจะมาให้เทคนิค เพราะเห็นว่าเป็นวันทำงาน วันนี้วันจันทร์ด้วยใช่ไหมหรืออังคาร ต้นวีคนะ เราจำเป็นต้องคือ ครูมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารนะคะท่านเล่าให้ครูฟังบอกว่าตอนนี้ปัญหาหลักเลยเรื่องของการสื่อสารในองค์กรเนี่ยเป็นกันเยอะมากนะสวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาคุณปริชาติคุณเป็นตังน่ารักมากเลยอ่ะเจอกันบ่อยมากเลยอ่ะสวัสดีคุณมะนาวคอลลาเจนกิโลคุณณรงค์ฤทธิ์สวัสดีค่ะ ไหนใครทำงานอยู่แล้วแอบฟังครูกดหนึ่ง ครูจะไลฟ์สั้นๆวันนี้จะเอาเนื้อมาให้จะได้เอาไปใช้กันในการทำงานนะคะ สบายดีค่ะ สบายดีใครทำงานอยู่โอ้มีดูจากสปป.ลาวกันหลายคนเลยนะคะเนี่ยครูมะนาวบอกวันนี้ครูมาเร็วครูอยากลองแบบวันนี้ว่างไง นะไหนมีใครแบบว่า มีบอกว่าเจอครูทุกวันเลยหนูชอบฟัง จะพยายามมาให้บ่อยๆขึ้นเพราะตอนนี้ครูก็แบบแอบว่างเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์แค่ประมาณไม่เกิน15นาทีดีไหมแต่อยากจะให้วิธี ที่ให้คุณเอาไปใช้ในการสื่อสารเอาไปคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่า ใครทำงานในองค์กรแล้วเจอปัญหานี้บ้างปัญหาสำคัญคือใครเจอปัญหานี้ให้กดเลขอะไรดีกดเลข5คือปัญหาการสื่อสารไม่รู้จะให้คอมเมนต์ลูกน้องยังไงไม่รู้จะให้คอมเมนต์หัวหน้ายังไง คิดไม่เหมือนกันนะครูแล้วหนูจะพูดยังไงไม่ให้เขาเกลียดหนูหนูเป็นลูกน้องเขาหรือหนูจะพูดยังไงให้ลูกน้องมันไม่แบบหมดกำลังใจไปเลยนะคะหรือ หนูจะบอกแฟนหนูยังไงอ่ะ ให้เขาเปลี่ยนนิสัยของเขาอ่ะไอสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ work อ่ะหนูจะบอกเขายังไงนะคะ มีคนบอกแอบฟังตอนขับรถนะคะ เข้ากะดึกโอ้โหดีเลยได้โอกาสเลยนะคะ วันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาในองค์กรของตัวเองที่ตัวเองทำอยู่นะคะ กด5มาบอกของเราทีครูกินผลไม้ไหมครับ กินครับครูว่าเป็นคนชอบกินผลไม้ครับชอบมากเลย สวัสดีค่ะแฟนเก่าสมาชิกใหม่ คืออะไรอ่ะหมายถึงเป็นแฟนเก่าแล้วเป็นสมาชิกใหม่ <laughs> ครูเงาะบอกเลยนะคะว่าเวลาที่ เราเนี่ยถ้าเรามีปัญหาแล้วให้คอมเมนต์เคยมีบางคนบอกว่า โอ๊ยให้คอมเมนต์ไปติงานใครอ่ะมันไม่มีทางที่ทำให้ใครเขามีความสุขหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกพูดไปมันก็มีแต่แตกหักกันเท่านั้นแหละนะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น นะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องพูดให้คอมเมนต์คนแล้วมันจะต้องแตกหัก นะคะเพราะมันมีเครื่องมือ เครื่องมือนี้นะคะครูเงาะเรียกว่าเครื่องมือ บวกลบบวก สมมุติคุณจะคอมเมนต์อะไรใครเนี่ยให้พูดสิ่งดีๆก่อนนะสิ่งดีๆอาจจะเป็นแสดงความเข้าใจเจตนาของเขาชื่นชมเขาหาจุดดีหาจุดร่วมที่เราเห็นด้วยกับเขาคือเป็นจุดที่ไม่มีคำ negative อะนะคะหาจุดดีหาจุดร่วมเดี๋ยวก่อนใครเข้ามาแล้วตอนนี้อย่าลืมกดแชร์นะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ครูคนละ1แชร์นะคะถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการบอกให้คนในโลกนี้สื่อสารกันดีเพราะเวลาคนเราเนี่ยทะเลาะกันเนี่ย มวลบรรยากาศเนี่ยมันส่งกับพวกเราด้วยนะเขาทะเลาะกันเนี่ยแต่มันส่งผลกับเราด้วยนะเราทุกข์ไปด้วยถูกไหมคะหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ทุกข์หรอกแต่เราได้วายไปค่ะหรือคลื่นน่ะที่มันไม่ดีแล้วความโกรธมันจะทำให้ความร้อนน่ะออกจากตัวเองโลกมันร้อนทุกวันนี้เพราะคนมันเต็มไปด้วยความโกรธเข้าใจไหมคะแล้วความโกรธนี้จะนำมาซึ่งโรคคนหลายคนที่ป่วยทุกวันนี้เกิดจากการที่ไม่มีความสามารถด้านการสื่อสาร ไม่สามารถที่จะพูดสิ่งที่อยู่ในหัวใจตัวเองออกไปได้ก็เก็บกดนะคะแล้วก็เอาไปด่าทอกับข้างในตัวเองบางทีเอามาด่าตัวเองบางทีก็ไปด่าคนอื่นเงี้ยค่ะวนอยู่แค่นี้ซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างมันแย่ขึ้น นะคะ คุณชัยวิทย์บอกว่าเพิ่งติดตามขอเป็นสมาชิกใหม่ขอต้อนรับคุณชัยวิทย์ใช่ไหมคะคุณง้ออ่านก่อน ขอต้อนรับนะคะสมาชิกใหม่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณง้อตอนนี้หนูรู้สึกทุกข์มากคุณพ่อเสียได้1 เดือนแต่หนูยังทำใจไม่ได้ร้องไห้ตลอดเลยทำยังไงดีคะที่จะได้เข้มแข็งขึ้นเร็วๆข้อที่1อย่าไปอยากเข้มแข็งเร็ว การสูญเสียพลัดพรากสูญเสียเป็นเรื่องที่ต้องทุกข์อยู่แล้วอันนี้ครูเงาะขออนุญาตแวะมาบอกน้องหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจว่าความพลัดพรากสูญเสียนำมาซึ่งความทุกข์เป็นปกติที่เราทุกข์ไม่หายเพราะเราอยากหายทุกข์ จงเข้าใจความทุกข์ว่ามันเป็นปกติและมันมีระยะเวลาของมันเพิ่งผ่านมาเดือนเดียวคุณขาไม่มีทางเลยที่เราจะแบบทำใจได้ในระยะอันสั้นยิ่งถ้าเรารักท่านเป็นคุณพ่อที่ดีของเราด้วยนะคะมันเป็นเรื่องปกติให้เราดูอารมณ์ความทุกข์แล้วบอกตัวเองว่าเป็นปกติที่ฉันเสียใจทุกวันนี้เป็นปกติ นะฉันคิดถึงท่านเป็นปกตินะคะเพียงแต่ว่าเราให้เรามีสติเช่นเราคิดถึงเราก็รู้ว่าขณะนี้เรากำลังคิดถึงเรากำลังร้องไห้ก็รู้ว่าขณะนี้กำลังร้องไห้ คิดดูนะขนาดในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตเนี่ย ผ่านไปเป็นปีครูเงาะยังนึกถึงครูเงาะยังร้องไห้อยู่เลย และนี่พ่อเราแท้ๆเนี่ยเราเพิ่งเดือนเดียวฉะนั้นหนูไม่ต้องรีบยิ่งรีบยิ่งทุกข์ให้มันเป็นไปตามระบบของมันนะคะแล้วพอ หนูมีหน้าที่แค่วันนี้เราทำอะไรได้ถามตัวเองเราทำอะไรได้เราทำบุญให้ท่านให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะเราทำความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อให้ท่านได้มีความสุขเวลาทุกครั้งที่ท่านมองลงมาดีไหมคะให้ลองใช้วิธีคิดแบบนี้นะ ครูเงาะต่อนะคะ เรื่องคอมเมนต์นะคะการคอมเมนต์ก็คือการให้สิ่งที่สมมุติว่าสิ่งที่เราจะติเนี่ย เราเรียกว่าลบใช่ไหมให้เราเป็นบวกลบบวก เอาลบเนี่ยห่อไว้ตรงกลางทฤษฎีแซนด์วิชคือเราเวลาเรากินแซนด์วิชเนี่ยขนมปังมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วเนื้อหนังมันอยู่ข้างในส่วนแข็งอยู่ข้างในแต่ข้างนอกเนี่ยมันจะนุ่มใช่ไหมนี่คือวิธีการให้คอมเมนต์คนโดยที่ทำให้คนไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาถูกติถูกตำหนิยกตัวอย่างเช่นเคยมีลูกน้องหัวคนหนึ่งอะค่ะเขาทำงาน แล้วเขาก็ตัดต่อมาแบบ ขาดขาดหายหาย คือพอดูแล้วเนี่ยมันต้องตัดใหม่แน่นอนเพราะว่าเขาตัดมาเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องนะคะถ้าครูเงาะบอกเขาไปว่านี่งานแกเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยตัดอะไรของแกเนี่ยอันนี้คือลบอย่างเดียวเลยไม่มีบวกอะไรสักประโยคเดียวเลยถูกไหมคะคนทำงานอุตส่าห์ตั้งใจทำงานมาเป็นไง จ๋อยดิ เจ็บดิไม่มีแรงใจเลยคราวนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ทฤษฎีบวกลบบวกนะคะแล้วก็ลบแล้วก็บวกอยู่ตรงนี้ เราจะพูดยังไงเราหาข้อดีก่อนมันมีไหมมันต้องมีข้อดีมั่งแหละมันไม่มีหรอกคนเรามันไม่มีข้อดีอ่ะครูเงาะก็ดูไปข้อดีก็คืออ๋อ เฮ้ยเขาเลือกประเด็นมาดี ณวันนั้นที่ครูดูเอ้ยเขาเลือกประเด็นมาดีว่ะครูเงาะก็บอกเขาเลยบอกว่าเฮ้ยประเด็นที่ครูชอบนะประเด็นที่แกเลือกมาดีมากเลย จากนั้นครูเงาะค่อยต่อสิ่งที่ครูเงาะอยากให้เพิ่มโดยครูเงาะบอกว่าทีนี้แกดูตรงนี้ให้ครูหน่อย เพราะว่าตอนนี้แกตัดมาเนี่ย แกมาตอนท้ายเลยไอ้ช่วงหัวมันหายไปมันเลยทำให้ดูไม่รู้เรื่องเห็นไหมคะจุดที่เราจะคอมเมนต์เราไว้ตรงกลางว่ามันไม่ดียังไงมันติดตรงไหนแล้วเราค่อยปิดด้วยบวกอีกทีหนึ่งคือเนี่ยถ้าเกิดแกเอาตรงหัวมาประกอบอ่ะมันจะทำให้ดูรู้เรื่องแล้วมันจะทำให้คลิปนี้สมบูรณ์แบบเห็นไหมมันจะทำให้คลิปนี้ perfect นะฝากทำให้ครูทีขอบคุณมากเห็นไหมคะคือเราใช้คำว่าเดี๋ยวมันจะดีเดี๋ยวมันจะ perfect มันทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อ มันเหลือแค่นี้เองคือเราไม่ได้นั่งด่าเขาอย่างเดียวว่าของเขาห่วยยังไงแต่เราต้องทำให้เขาเห็นว่าของเขามันมีจุดดีคืออะไรนะคะชี้ส่วนดีบอกจุดดีชี้ส่วนเพิ่มเติม เนี่ยคือหน้าที่ของเราเสริมส่วนต้องระวังแล้วก็จบด้วยการให้เขาเข้าใจว่าเรามีเจตนาที่ดีนะคะเราจะไปบอกแฟนสมมุติว่าวันนี้แฟนเราเป็นคนที่แบบ ฉี่เลอะเทอะนะคะถ้าเราไปแล้วเราไปบอกว่าเธอเนี่ยนะ สกปรกสกปรกฉี่อะไรเรี่ยราดที่บ้านเธอไม่สอนหรือไงอุ้ยคุณพระไปถึงบ้านเลยนะคะด่ากันถึงบ้านเลยนะคะเนี่ยฉี่เรี่ยราดน่าเกลียดสกปรกใครจะเข้ามาต่อเธอได้เรามีแต่บ่นด่าด่าแล้วเวลาที่เราด่าด่าเขามันจะทำให้เขารู้สึกทำไมคะฉันดีไม่พอ ฉันดีไม่พอเขาจะรู้สึกตัวเล็กและธรรมชาติของมนุษย์พอเขารู้สึกตัวเล็กเขาจะทำยังไงคะ ทำทุกวิถีทางให้เขาตัวใหญ่ขึ้นโดยการเถียงด่าก็ทำไมฉันเป็นผู้ชายมันจะอะไรนักหนาเธอก็บ่นจังเลยที่เธอ เนี่ย ผ้าก็ไม่ซักจานก็ไม่ล้างเอาแล้วคนละดอกแล้วทีนี้วางมวยแล้วเอเอเอแล้วเตรียมแล้วใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้เราจะบอกเขาเราคอมเมนต์เขาเราบอกเขาได้ไหมว่า ที่รักที่รักไปแบบ soft ๆก่อนที่รักที่รักเรารู้ว่าตัวเธอไม่ได้ตั้งใจเห็นไหมคะเราไปจากความปรารถนาดีไม่ได้มีความที่จะไป attack เขาก่อนเรารู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจความผู้ชายนะคือจริงๆเรื่องอื่นในชีวิตเธอเธอก็มีความแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยรอบคอบหลายๆเรื่องนะก็เอาข้อดีของเขามาพูดจริงๆ ทีนี้เธอฉันขอเรื่องนึงได้ไหม งานฉี่เธอ เต็มไปหมดเลยแล้วเวลาฉันจะนั่งฉันก็จะแบบว่ามันจะบุ๋ยบุ๋ยอะเธอนะเราฝากเธอดูตรงนี้ให้เราทีนะคือแค่แบบว่าหรือเธอนั่งฉี่ก็ได้ไม่ต้องยืนฉี่ก็ได้ได้ไหมนะขอให้เธอช่วยเราตรงนี้หน่อยนะขอบคุณมากเลยนะเพราะว่าถ้าเว้นจากเรื่องนี้นะเรื่องอื่นเธอแบบฉัน happy มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะคือให้มันเป็นบวกลบบวกเราสามารถคอมเมนต์อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรตรงเนี้ยได้หมดถ้าเรารู้จักวิธี โอเคไหมคะใครที่อยากเรียนเรื่องพวกนี้เพิ่มเติมนะคะคือหลักการที่เราสอนกันตรงนี้เราเรียกว่า soft skill soft skill คืออะไร soft skill คือทักษะมนุษย์นะคะยุคนี้ไม่ใช่ยุคอุตสาหกรรมเหมือนสมัยก่อนที่ต้องเรียนเรื่อง hard skill hard skill เป็นเรื่องเทคนิคนะคะเช่นเทคนิคการซ่อมท่อประปาเทคนิคการทำระบบ การต่ออนุกรมอะไรพวกนี้คือมันเป็น hard skill มันเป็นทักษะสำหรับยุคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นยุคที่จบแล้วนะคะคือมีอยู่แต่ไม่ใช่รุ่งเรืองอีกต่อไปยุคนี้ที่อีก20ปีข้างหน้าเลยเขาบอกว่าแต่ละยุคเนี่ยมันจะมีลูปของมันประมาณ20ปีเรากำลังเข้าสู่ลูปอะไร ลูปแห่งยุคการสื่อสารของมนุษย์ยุคลูปถูกไหมวันนี้เรามีช่องทางโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายนั่นคือการสื่อสารสารสนเทศและยุคนี้ทักษะอะไรที่จำเป็น soft skill ค่ะ soft skill คือทักษะมนุษย์ทักษะมนุษย์คือทักษะทางความคิดคิดเป็นทักษะของการมี EQ ดีนะสามารถเรียนรู้ในการพัฒนาอารมณ์ตัวเองได้การสื่อสารบุคลิกภาพนี่คือทักษะที่มนุษย์ยุคนี้จำเป็นต้องมีไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไรคุณเป็นหมอคุณสื่อสารไม่ได้ก็เดทแล้วนะยุคนี้คนอัดคลิปมาประจานอีกนะคะคุณเป็นครูคุณเป็นวิศวกรนะคะถ้าคุณมีทักษะเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไรก็ตามถ้าใคร อยากมาเรียนอันนี้เต็มๆกับครูเงาะนะคะ ข่าวดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ครูเงาะกำลังทำคลาส Inside Out นี่ให้ดู มีให้ดูด้วยมีกราฟิกมาให้ดู นี่ Inside Out นะคะ ใครยังไม่เคยเจอครูเงาะมาเจอเลยในคลาสนี้นะคะ สอน 3 skill ที่เป็น soft skill นะคะ ไม่ว่าจะเป็น skill ให้คุณรู้จักตัวเองนะคะ เราจะทำไง เฮ้ย ถ้าเรารู้จักตัวเราทุกทางเลือกที่เราเลือกในชีวิตก็จะเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทางเลือกของคนอื่นมาครอบงำเรา จะสอนให้เรารู้จักตัวเองใน 1 ชั่วโมงแรกนะคะ ชั่วโมงที่ 2 สอนทักษะการสื่อสารให้เป็นที่รัก เอาไปคุยกับใครก็ได้ในโลกนี้ คนในบ้านคนในที่ทำงาน และ skill ที่ 3 คือบุคลิกภาพ บุคลิกภาพไหนที่จะทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง และยังมีเสน่ห์และน่าเชื่อถือได้ ไม่ใช่แค่มีเสน่ห์และน่าเชื่อถือแต่ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ได้นะ เราต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้ แต่เป็นตัวของตัวเองแบบที่เราชอบ 3 ชั่วโมงแรกเรียนและชั่วโมงสุดท้ายเราจะเปิดให้ทุกคนได้ถามตอบ ธรรมดาคลาสนี้ครูจะสอนเป็นคอร์สสัมมนานะคะ ปีที่แล้วเราเปิดไปแล้วคนมาเรียนเป็นพันคนเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ happy กันมากเลย คราวนี้เราจะสอนในรูปแบบของ virtual ค่ะ เราจะเป็นคอร์สออนไลน์แต่เรียนสดนะวันที่ 30 ตุลานี้ เรียนตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมงตรงนะคะ ไม่สามารถย้อนดูได้ เพราะว่าเราต้องการเอาหลักสูตรหลักๆที่ครูเงาะสอนเนี่ยเอามาสอนทุกคนให้ทุกคนเอาเนื้อหาหลักไปใช้ในชีวิตได้เลย ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมาเรียนกับครูนะคะ ก็พิมพ์ CF 990 ลงมานะคะ ราคาเต็มๆคือ 2,500 แต่ถ้าเกิดใครจองก่อน ช่วงนี้ยังเป็น Early Bird อยู่จะได้ในราคา 990 บาท คุณพระคุณเจ้า เพราะตอนที่ครูเงาะทำใน ตอนออนไลน์ไอ้ตอนออฟไลน์นะ สมัยก่อนนะโฟมนะ เราทำออฟไลน์กันเมื่อปีที่แล้วป่ะ ธันวาปีก่อนนะคะ ก่อนโควิดจะมาแบบ hardcore ครูขายบัตรราคา 1,900 นะคะ แต่วันนี้พอมันเป็น virtual ครูอยากให้คนมีโอกาสได้เรียนเยอะขึ้นนะ แล้วก็เราอยู่กันเรียนกันที่บ้านชวนลูกชวนแม่ชวนแฟน มานั่งเรียนเลยซื้อ ticket เดียว คุ้มมากนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นรุ่น 2 รุ่นโควิดจัดให้นะคะ <laughs> เราต้องบอกว่าเป็นรุ่นโควิดจัดให้ ถ้าเกิดใครอยากจะให้ทีมงานครูติดต่อไปหานะคะ พิมพ์ CF 990 จะได้ในราคา 990 นะคะ เป็นราคา Early Bird นะ เพราะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ราคาจะถูกปรับขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากที่จะเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้จักตัวเอง ใครอยากที่จะสื่อสารเก่ง ใครอยากที่จะมีบุคลิกภาพที่ดี คุณ 3 คลาสนี้ ได้เรียนแก่นแก่นเนื้อหาแล้วครูบอกเลยว่าถ้าใครเป็นนักเรียนของครูจะรู้จักดีว่าครูเงาะไม่เคยสอนกั๊ก ครูเงาะสอนคือเอาเนื้อเอาแก่นที่จำเป็นมาให้เลย ซึ่งถ้าเกิดแค่คลาสรู้จักตัวเองเนี่ย inner makeover ถ้ามาเรียนเป็นคลาสเจอตัวกันเนี่ย ราคาประมาณ 18,000 ถ้าเป็นคลาสออนไลน์ 6,900 เป็นคลาส Self Discovery นะแต่ครูเอาแก่นของการที่ทำให้เรารู้จักที่มาของเรามาเลย เพื่อให้เราได้ระมัดระวังตัวเองได้และเลือก choice ที่ถูก คลาสการสื่อสารเนี่ยค่าเรียนก็ประมาณ 20,000 ถ้าเป็นออนไลน์ก็จะประมาณ 12,000 คลาสบุคลิกภาพค่าเรียนถ้าเกิดเป็นออฟไลน์นะคะไปเจอกันสดๆเลยเนี่ยก็ประมาณ 20,000 กว่าๆครูจำราคาไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นออนไลน์ก็ประมาณ ครูจำไม่ได้เหมือนกันประมาณ 2,000 3,000 มั้งแต่คุณจะได้ 3 วิชานี้ทั้งหมดที่เป็นแก่นตัวเนื้อสาระเลย ในราคา 990 บาท เพราะว่าในคลาสนี้นะคะ เต็มเลยคือ 2,500 แต่ถ้าในช่วง Early Bird คุณก็จะได้ในราคา เท่าไหร่นะ 990 ลืมมีความช็อต 990 บาทพิมพ์ CF 990 มาเลยนะคะ และข่าวดีคือถ้าเกิดคนไหนนะคะ เข้ามาเรียนใน Zoom พอเรียนใน Zoom เนี่ยตอนท้ายเนี่ยนะคะคนที่เรียนใน Zoom ต้องเปิดหน้ากล้อง เพราะว่าครูจะอนุญาตให้ถามคำถาม แล้วเวลาครูโค้ชเนี่ยครูจะโค้ชให้ทุกคนที่อยู่ใน1ชั่วโมงแรกใครถามมาทันแบบ ขึ้นมากดมาเนี่ย เราจะต้องเห็นหน้าค่าตากัน คนที่เรียนใน Zoom ก็เปิดกล้อง ใครที่ไม่สะดวกเปิดกล้องก็ไปเรียนใน Facebook ปิดได้นะคะ ใครบอกโอ้หนูไม่เปิดกล้องได้ไหมได้เลยนะคะ ก็สามารถเรียนที่ Facebook ปิดได้ ชวนที่บ้านมานั่งเรียนได้เลยครูไม่ห่วงเลย ticket เดียว เรียนได้ทั้งบ้าน โอเคไหมนะคะ ใครอยากเรียนอย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ คลาสนี้เนี่ยโหนักแสดงหลายคนมาเรียนนะคะ ผู้บริหารหลายคนมาเรียนตอนที่เปิดครั้งนั้น และหลายคนก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปเยอะมาก หลายคนบอกว่าโหเหมือนพลิกเขาบอกนะนี่ครูไม่ได้พูดเองเราไปดูได้ในรีวิวนะคะเขามาแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันไม่น่าเชื่อว่าใน3ชั่วโมงมันจะพลิกมุมคิดของเขาได้ขนาดนั้น และปรับวิธีการใช้ชีวิตของเขาได้มากขนาดนั้นนะคะ อย่างที่บอกครูเอาสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญ ที่ทำให้คุณมี mindset ที่แข็งแรงเอาไปใช้ในชีวิตได้เนี่ยมาอยู่ในคลาสนี้ คนกัมพูชาเรียนได้ไหมคะ เรียนได้สิคะ ชาติใดศาสนาใดประเทศใดเรียนได้หมดขอแค่ว่า เรามี Facebook นะคะเรามี Facebook เราสามารถเรามี Wi-Fi ที่ต่อเรียนได้เพราะวันนั้นเราเรียนสดเนาะนะคะแล้วก็เรียนวันที่30ตุลาตั้งแต่9โมงถึงบ่ายโมงนะคะ9โมงถึงบ่ายโมงใครอยากเรียนสมัครมาได้เลยนะคะพิมพ์ CF 990 ทีมงานเราจะติดต่อไปค่ะรีบนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะเจอกันนะคะอย่าลืมเอาไปใช้นะคะกดบวกลบบวกซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ใน สิ่งที่ครูจะสอนในถ้าเกิดคุณมาเรียนใน Inside Out คุณจะได้ในเชิงลึกได้ชุดข้อมูลชุดคำพูดที่คุณจะเอาไปสื่อสารกับคนได้ว่าไอ้บวกเนี่ยมันพูดอะไรได้บ้างลบเนี่ยอ่ะเรารู้อยู่แล้วเรื่องคอมเมนต์และไอ้บวกสุดท้ายเนี่ยมันจะพูดอะไรได้บ้างครูจะมีคู่มือมีเป็นเอกสารให้คุณเรียนด้วยไม่ใช่เรียนธรรมดานะมีเอกสารให้คุณเรียนด้วยเอาไปใช้ได้เลยในชีวิตจริงนะจ๊ะพิมพ์ CF 990 มาสำรองที่นั่งวันนี้นะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย